สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ร้านทำอาหารตกพื้น เก็บใส่กล่องใหม่ส่งลูกค้า ไรเดอร์รับไม่ได้ ร้านอาหารทำอาหารตกพื้น เก็บใส่กล่องใหม่ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2565 เว็บไซต์ C Daily ของเกาหลีใต้ เผยรายงานถึงเรื่องราวที่ไม่ดีเอาซะเลย เพราะเมื่อไม่นานมานี้ มียูทูบเบอร์ชื่อดังรายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปวิดีโอระบุว่า เขาพบความจริงเกี่ยวกับอาหารจากทางร้านอาหารที่เขาสั่งไป มันตกลงพื้นแล้ว กลับเก็บมาใส่กล่องใหม่อีกครั้ง โดยผู้ที่แจ้งให้เขารู้คือไรเดอร์ผู้ที่นำอาหารมาส่งให้ เป็นคนเห็นเหตุการณ์และถ่ายรูปเอาไว้ได้ โดยเจ้าของเรื่องเผยว่าเขาอยากกินยากิโทริก็เลยสั่งไปที่ร้านแห่งหนึ่ง จากนั้นอาหารก็มาส่งประมาณ 20:30 น.แต่เมื่อพนักงานส่งอาหารมาถึง เขากลับบอกว่า ผมรู้สึกผิดต่อลูกค้า ผมไปถึงร้านเพื่อเอาอาหารมาส่ง แต่เห็นว่าเจ้าของร้านทำอาหารของลูกค้าหล่นบนพื้น ซึ่งทางพนักงานส่งอาหารกล่าวว่า ถ้าเป็นร้านอาหารอื่นทั่วไป หากทำอาหารตกลงพื้นแล้วก็จะทิ้ง แล้วทำให้ใหม่ แต่ร้านนี้กลับเอามันกลับขึ้นมาใส่กล่องใหม่ แต่ปัญหาไม่ได้จบแค่นั้น เมื่อลูกค้าแจ้งทางร้านไป ก็ยิ่งแย่กว่าเดิม หลังทางร้านยังยืนยันว่าอาหารไม่ได้หล่นพื้น มันแค่ตกไปในที่สะอาด แต่อย่างไรก็ตามทางไรเดอร์ได้แอบบันทึกภาพที่เขาเห็นเอาไว้ได้ ลูกค้าจึงส่งรูปไปให้ที่ร้านดู เมื่อเห็นหลักฐานชัดเจน ทางร้านจึงตอบกลับไปว่า ขอโทษ และจะคืนเงินให้ทว่าหลังจากนั้นเขาไม่สามารถขอเงินคืนจากแอปพลิเคชันที่สั่งอาหารได้ หรือแม้กระทั่งเขาจะส่งเลขบัญชีไปให้ทางร้านโดยตรง ก็ไม่ได้รับเงินคืน แต่ในที่สุดเวลาประมาณ 22 นาฬิกา ลูกค้าจึงได้เข้าไปพูดคุยที่ร้านอาหารดังกล่าว บอกว่าคุณแอบขายอาหารที่ตกพื้น แถมยังโกหก และทำไมคุณไม่คืนเงินให้ผมด้วย พร้อมกับบอกว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ทางเจ้าของร้านจึงยอมขอโทษ พร้อมกับจ่ายเงินคืนให้ 50,000 วอนหรือประมาณ 1,370 บาท หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปในสื่อออนไลน์ ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ชาวโซเชียลหลายคนเห็นแล้วต่างไม่พอใจ เข้าไปต่อว่าทางร้านอาหารที่กระทำแบบนี้ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ